ทีนี้เมื่อผมพูดถึงเรื่องของการชะลอหรือการพักตัวเนี่ย เราต้องดูเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ Price Cluster นะครับ จริงแล้วเรื่องของโซนเนี่ยคือการกำหนดขอบเขตราคา นะครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรคือการลากไว้ว่าขอบเขตราคาจะสังเกตคือตรงไหนบ้าง เราอาจจะใช้แนวรับแนวต้านมาสร้างเป็นโซนก็ได้นะครับ หรือใช้จากการอ้างอิงจุดราคาสูงต่ำก็ได้นะครับ แต่ย้ำว่าโซนเนี่ยจริงเราสร้างเพื่อให้สังเกตเฉยๆว่าราคาที่เราเทรดเนี่ยเป็นอย่างไร เพราะสมมติเรามีสินทรัพย์ตัวหนึ่งเนี่ยครับ สมมติระยะเวลาในการเทรดของเราเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วง 1 ปีนะครับ หรือว่าที่เราสังเกตในช่วง 1 ปี เราจะเห็นว่า ราคาหุ้นที่เราเทรดเนี่ยมันอยู่ตรงจุดเนี่ยฮะมันไม่ไปไหนมันเคลื่อนไปมา เราอาจจะกำหนดโซนไว้ได้ เช่น ด้านบนเป็น A1 นะฮะ ด้านล่างเราสร้างเป็น A2 ไว้นะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นโซนที่เราสนใจ เพราะว่าเป็นโซนที่พูดง่ายๆคือเป็นการเปลี่ยนแปลงของราคาที่ไม่ได้มีกระบวนการในการเปลี่ยนแปลงพิเศษมาก Market Price ที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดการสะท้อนไปมารอบ ราคาที่เกิดขึ้น หรือราคาพื้นฐานที่มีการประเมิน แต่อย่างที่ยาที่ถือให้ฟังคือโซนนี้เราใช้เพื่อสังเกตนะครับ ช่วงเวลาต่อมาผ่านไปอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง อาจจะมีการระเบิดออกไป หรือมีการเคลื่อนต่อไปก็ได้ เพราะตรงนี้มันจะแปรผันไปตาม factor นะครับ factor บางอย่าง เช่นเรื่องของความคาดหวังในอนาคต เรื่องของปัจจัยใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับ มันก็จะมีการเพิ่มได้ลดได้ นั้นโซนส่วนใหญ่เราสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการประเมินระดับราคา แล้วก็ระดับความเสี่ยงนะครับ ไม่ได้แปลว่ามันจะต้องอยู่ตรงนั้นตลอดไปนะฮะ หรือว่าจะเป็นโซนที่ว่าต้องคงที่ตลอดไป เพราะพวกนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงได้ ทีนี้นอกจากการดูในส่วนของโซนแล้วเนี่ยครับ เรามองภาพย่อยไปเนี่ยจะเห็นจุดพักตัวของราคา ซึ่งจุดพักตัวราคาเนี่ย ถ้าเรามองเป็นกราฟไลน์เนี่ยจะเห็นง่ายมากเลย สมมุติว่าพอเป็นจุดอาจจะเป็นราคาปิดราคาเดียวนะครับ พอเป็นจุดอย่างเงี้ย พวกที่เป็น Price Cluster เนี่ยครับ คือจุดที่ราคามากองรวมกัน หรือว่ามาพักรวมกันนะฮะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยการกวัดแกว่งไปมาอาจจะมีขนาดกว้างบ้างแคบบ้างก็ได้แล้วแต่ แต่สิ่งที่เราจะเห็นคือราคาส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาชะลอตัวนะครับ มากองกันไปมาบริเวณนี้ ซึ่ง จุดที่มันชะลอตัวหรือจุดที่มันกองไปมาบริเวณนี้ครับ มันก็จะมีระยะเวลาที่ของมันนะครับ ซึ่งระยะเวลาของมันตรงนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยยิ่งมันมากหรือมันชะลอนานเนี่ย มันก็จะกลายเป็นจุดพักตัวที่มีนัยยะนะครับ ซึ่งอาจจะกลายเป็นจุดพักตัวที่เราสามารถใช้เป็นแนวในการสังเกต แนวในการวัดกำลังในการเคลื่อนก็ได้นะครับ การพักตัวของราคาที่เป็นจุดมารวมกันอย่างเงี้ยครับ เราสามารถจะสร้าง cluster ได้ เราก็จะเรียกมันว่า Price Cluster นะครับ แต่ย้ำว่าการแกว่งตัวของมันเนี่ยมันจะอยู่ในกรอบที่แคบ ส่วนใหญ่ต้องระมัดระวัง เพราะว่ายิ่งมันแกว่งตัวนานพักตัวนานเนี่ย จุดจุดหนึ่งถ้ามีปัจจัยอะไรเข้ามาเร่งเนี่ยมันอาจจะเกิดการระเบิด หรือการเปลี่ยนแปลงที่มีนัยยะ ซึ่งไอการออกตัวตรงนี้ครับ มันก็คือการ breakout นั่นเอง ส่วนจะเบรกไปทางไหนขึ้นหรือลงอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ย้ำว่าจุดพักตัวเนี่ยเราสามารถสังเกตได้ทั้งระยะเวลาในการพักตัว ก็คือตัว time factor นะครับ แล้วก็ความกว้างก็คือตัว D หรือว่าค่าของความผันผวนที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ ตัวระดับของราคาที่มันมีการพักตัวนะครับ ก็คือ price level นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็น3องค์ประกอบที่เราใช้ในการดูในส่วนของ Price Cluster นะครับ นี่ตัวอย่างภาพนะครับ ราคาเคลื่อนไปมาในช่วงระยะเวลายาวนะครับ แต่เราสามารถจะ mark ไว้ได้ เช่น ในภาพนี้เราจะเห็นจุดพักตัวไหมครับ เรา mark แนวไว้นะครับ ซึ่งเราก็ใช้เป็นแนวต้านในอนาคตที่มีการเกิดขึ้น ซึ่งเดิมมันคือเป็นจุดพักตัวจากการถดถอยลงมา เช่นเดียวกันจุดนี้จุดพักตัวไหมครับ ราคาลงมากลับมาทีก็มีการพักตัวที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งจุดพักตัวเหล่านี้ใช้ประโยชน์ได้นะฮะทั้งการ set up เป็นแนวรับแนวต้านก็ได้ หรือใช้เป็นจุดในการวางแผน เช่น ถ้าคุณซื้อหุ้นตัวนี้มา คุณ buy หุ้นนี้มานะครับ ราคาขึ้นมาถึงจุดพักตัวเนี่ยครับ ที่เคยเป็นจุดพักตัวในอดีตเนี่ย คุณอาจจะมีการ take profit หรือว่ามีการทำกำไรบางส่วน หรือมีการแบ่งทำกำไรนะฮะ เช่นเดียวกันถ้าราคามันเกิดยืนขึ้นไปได้ คุณอาจจะมีการเทรดไปต่อนะซึ่งแนวพวกนี้เราสามารถใช้ประโยชน์ในการวิเคราะห์ร่วมได้นะครับ